สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natthatida โสวัตร์ชั้นปริญญาตรีปีที่หนึ่ง เลขรหัสนักศึกษา สามหนึ่งสามสี่หกห้าแปดศูนย์ศูนย์แปด วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องทฤษฎีการเรียนรู้แบบกลุ่มในหัวข้อ จิตวิทยาแนวปัญญานิยม อยู่ในรายวิชาจิตวิทยาสำหรับครูค่ะ
จิตวิทยาแนวปัญญานิยม ปัญญานิยม หรืออาจเรียกว่ากลุ่มพุทธนิยม เป็นกลุ่มที่เน้นกระบวนการทางปัญญา หรือความคิด นักคิดกลุ่มนี้ได้ขยายขอบเขตของความคิดที่เน้นทางด้านพฤติกรรมออกไปสู่กระบวนการทางความคิด จิตวิทยาแนวปัญญานิยม เริ่มขึ้นในประเทศเยอรมนีในช่วงใกล้เคียงกับการเกิดกลุ่มพฤติกรรมนิยมในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยการรวมตัวของนักจิตวิทยากลุ่มเกสตัลท์ ซึ่งมีผู้นำคือ คนที่หนึ่ง เวอร์ไทเมอร์ เกิดในปี คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ และเสียชีวิตลงในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม คนที่สอง คอฟกา เกิดในปี คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก และเสียชีวิตลงในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คนที่สาม โคเลอร์ เกิดในปี คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด และเสียชีวิตลงในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม และคนที่สี่ เลวิน เกิดในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเสียชีวิตลงในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เลวินได้พัฒนาทฤษฎีสนามขึ้น และเป็นผู้นำจิตวิทยากลุ่มเกสตัลท์มาสู่ทฤษฎีปัญญานิยมและสนาม นักจิตวิทยากลุ่มปัญญานิยม มีแนวคิดว่าการเรียนรู้หรือการแก้ปัญหาเกิดจากความสามารถในการรับรู้และการหยั่งรู้ ซึ่งเป็นกระบวนการทางสมอง ไม่ใช่เป็นเรื่องของการวางเงื่อนไขหรือการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองที่กลุ่มพฤติกรรมนิยมกล่าวไว้ จากแผนภาพจะเห็นได้ว่า กลุ่มพฤติกรรมนิยมสนใจเฉพาะสิ่งเร้ากับการตอบสนองโดยไม่ให้ความสำคัญกับกระบวนการทางสมองเลย เพราะเห็นว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นพิสูจน์ไม่ได้ เปรียบเทียบกับแผนภาพของกลุ่มปัญญานิยม สนใจเฉพาะกระบวนการทางสมองว่ามีความสำคัญต่อการเรียนรู้หรือการแก้ปัญหา โดยไม่ให้มีความสำคัญกับสิ่งเร้าหรือการตอบสนองมากนัก เกสตัลท์เป็นภาษาเยอรมนีซึ่งหมายถึงภาพรวมนั่นเอง กลุ่มนี้จะมีความเชื่อว่ามนุษย์และสัตว์ชั้นสูงจะรับรู้สิ่งเร้าต่างๆ ในลักษณะเป็นภาพรวม ซึ่งมีการจัดการระบบความสัมพันธ์ไว้เรียบร้อยแล้ว และจะไม่รับรู้ในลักษณะของการแยกสิ่งเร้าออกไปเป็นส่วนย่อยๆ โดยเวอร์ไทเมอร์ ผู้นำคนหนึ่งของนักจิตวิทยากลุ่มเกสตัลท์ให้ความสนใจในเรื่องการศึกษาและเทคนิคการสอน เขากล่าวว่าการสอนโดยให้ผู้เรียนท่องจำเป็นวิธีที่ไม่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ แต่ควรสอนให้ผู้เรียนมองเห็นความสัมพันธ์ของสิ่งที่เกี่ยวข้องในภาพรวม เช่นเดียวกับโคเลอร์ ที่กล่าวว่าการเรียนรู้เป็นผลมาจากกระบวนการที่ทำให้เกิดการหยั่งรู้ในการแก้ปัญหา การรับรู้ หมายถึงการที่บุคคลสัมผัสสิ่งเร้าแล้วใช้ประสบการณ์เดิมแปลความหมายของสิ่งที่สัมผัส เช่น เราได้ยินเสียงเครื่องบินนั้นบินผ่านหลังคาบ้านเรา เราสามารถรับรู้ได้ทันทีว่าเสียงที่ได้ยินคือเสียงเครื่องบิน โดยไม่ต้องลุกไปดู ทั้งนี้เนื่องจากเรามีข้อมูลจากประสบการณ์เดิมว่าเสียงเครื่องบินเป็นอย่างไร จึงสามารถแปลความหมายได้ หนึ่ง การทดลองเรื่องการเกิดการหยั่งรู้ โคเลอร์ได้ทำการทดลองเพื่ออธิบายให้เห็นถึงกระบวนการเกิดการหยั่งรู้ โดยใช้ลิงชิมแปนซีชื่อสุลต่านเป็นสัตว์ทดลอง สอง การศึกษาเรื่องการรับรู้ เลวินเป็นผู้นำทางการศึกษาเรื่องนี้ โดยใช้ความรู้ทางฟิสิกส์มาอธิบายกระบวนการรับรู้ของมนุษย์ เขาเปรียบโลกการรับรู้ของมนุษย์ว่าเหมือนกับสนามแม่เหล็ก สิ่งที่อยู่ในความสนใจจะมีพลังเป็นบวก และสิ่งที่อยู่ด้านนอกเหนือความสนใจจะมีพลังเป็นลบ เลวินอธิบายว่าสิ่งแวดล้อมที่บุคคลรับรู้มีสองชนิดคือ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ และสิ่งแวดล้อมทางจิตใจ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ หมายถึง สภาพแวดล้อมที่ปรากฏอยู่รอบตัวบุคคลในขณะนั้น สิ่งแวดล้อมทางจิตใจ หมายถึง สิ่งแวดล้อมตามที่บุคคลรับรู้ ซึ่งจะมีอยู่จริงในขณะนั้น หรือเป็นสิ่งที่ทุกคนจินตนาการขึ้นมา หรือเป็นสิ่งที่บุคคลกำลังนึกถึงก็ได้ สิ่งแวดล้อมทางจิตใจนี้ เลวินเรียกว่า โลกการรับรู้ การนำทฤษฎีการเรียนรู้ของกลุ่มปัญญานิยมไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง ความหมาย ความเข้าใจ รายการรับรู้ในภาพรวม ในการจัดการเรียนการสอน ครู ผู้สอนควรให้ผู้เรียนได้ทราบถึงภาพรวมและเป้าหมายของสิ่งที่จะสอน ก่อนที่จะลงรายละเอียดส่วนย่อยๆ การมองเห็นภาพรวมและเป้าหมายของสิ่งที่จะเรียนจะช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจและสามารถคิดวิธีการไปสู่เป้าหมายได้ง่ายขึ้น สอง ความสัมพันธ์ระหว่างประสบการณ์เดิมกับประสบการณ์ใหม่ที่นำไปสู่การหยั่งรู้ ควรจัดองค์ประกอบของบทเรียนในลักษณะที่จะช่วยให้ผู้เรียนมองเห็นความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ อาจนำไปสู่ความเข้าใจหรือสามารถแก้ปัญหาได้ สาม โลกการรับรู้ของบุคคล เนื่องจากในโลกการรับรู้ของบุคคลประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆ มากมาย ทั้งสิ่งที่มีอยู่ในจริง ในสภาพแวดล้อมทางกายภาพขณะนั้น และสิ่งที่ไม่ปรากฏอยู่ในขณะนั้น แต่เป็นสิ่งที่บุคคลกำลังนึกถึง ผู้สอนจึงต้องพยายามหาวิธีที่จะทำให้สิ่งที่กำลังสอนอยู่ในขณะนั้น มีพลังเป็นบวกในโลกการรับรู้ของผู้เรียนให้ได้มากที่สุด ขอจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ นางสาว Natthatida โสวัตร์